โรคตับซึ่งเกิดจากการที่ตับได้รับความเสียหายและเกิดแผลเป็นอย่างถาวรมีลักษณะเฉพาะคือการมีเนื้อเยื่อผังผืดเกิดขึ้นในเนื้อตับส่งผลให้การทำงานของตับลดลงไม่ว่าจะเป็นการผลิตโปรตีนการเก็บสะสมสารสำคัญและแร่ธาตุต่างๆการทำลายสารพิษรวมทั้งรวมทั้งปิดกั้นการไหลเวียนของเลือดที่ไหลผ่านตับด้วยสวัสดีครับ ผมชื่อพยงผิวทองครับผมเป็นนักแต่งเพลงผมไม่สบายผมเป็นโรคตับครับสาเหตุที่เป็นโรคตับก็คือการเป็นนักแต่งเพลงนี่คือต้องบางครั้งเราต้องอยู่ในวงเล่าในวงการที่เพื่อนเพื่อนเขาดูดบุหรี่อะไรอยู่นั่นน่ะนะคือเราเราเราต้องไปทำงานกลางคืนด้วยครับกับการที่เป็นนักแต่งเพลงอยู่ในห้องอัดเนี่ยเราเรามีความรู้สึกว่าร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปคือเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดีจนวันหนึ่งเราเราก็ได้ไปหาหมอ เราก็ไปตรวจเลือดไปตรวจอะไรนั่นนะคุณบอกก็บอกว่าอคุณเป็นโรคตับเขาถามว่าทานเหล้าไหมเราก็บอกเราทานเหล้าเพราะเราทํางานแบบนี้กลางคืนนี้คุณบอกเขาก็ให้ยามากินก็รักษาตัวอยู่ประมาณสับ4ี่ปีในระหว่างที่เรารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมันก็ทรงอยู่ในสภาพแบบว่าอยู่แบบเก่าที่เราที่เราเป็นไม่สบายนะครับวันหนึ่งคือพิธีเกแ์ก็บอกว่าอาจารย์มันมีทางเลือกอยู่ทางนึงนะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาจารย์ลองลองไปใช้ดูอาจารย์ลองเอามากินดูนะ เราก็เมื่อในเมื่อพิติกแนะนำเราก็เลยเรามาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นครั้งแรกที่ผมกินคือสีชมพูสีม่วงแล้วก็อิกาดผมกินอยู่ประมาณ15วัน15วันปุ๊บร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงมากเลยครับจากที่เราผิวดำเริ่มมีมีสีมีสันขึ้นมาจากน้ำหนักของเราที่มันเริ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ จนจนเราเราเริ่ม่ใจ้วผลิตภัณฑ์ตัวน,นี้มันใช่จริงๆกับโลกนี้โลกจกับที่เราเป็นเนี่ยคือในระหว่างที่เป็นทันทรมานมากเลยครับเราเราจะอดหลับอดนอนอะไรก็ไม่ได้เราไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเน่ยโรกตัวน,นี้เราร่างกายเราจะเปลี่ยนไปในทางที่แบบโซมากๆเลยครับพอเราพอเราได้มากินผลิตภัณฑ์ตัวน,นี้ปุ๊บร่างกายเรากลับมาแข็งแรงเรามีน้ามีนวลม,มีสีมีสันขึ้นเยคือตอนนี้ผมเชื่อร้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าเซนติตินเขาดีจริงๆครับ เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ